สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าโอ้โหเมื่อคืนครับ แมนยูเสมอกับเซบีย่าไปสองประตูต่อสองกินกันไม่ลงดราม่าท้ายเกมด้วยนะครับหลังเกมเอริกเทนฮากอดโอยครับแมนยูโชคร้ายจริงๆนะควรจะยิงเพิ่มฝั่งเซบีย่าได้แต่ทำไม่ได้นะครับ เอริกเทนฮากกับกุนซือของแมนยูยอมรับว่าทีมต้องเรียนรู้การยิงเพิ่มเพื่อปิดเกมพร้อมชี้ว่าพวกเขาเจอเรื่องโชคร้ายหลายครั้งทั้งอาการบาดเจ็บแล้วก็เสียประตูจากลูกแฉลบเป็นเหตุให้โดนเซบีย่าไล่ตามตีเสมอนะครับ แมนยูเนี่ยลงเล่นในบ้านครับทำศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยฟอร์มสวยหรูมากๆขึ้นนำเซบีย่าถึงสองประตูนะครับสุดท้ายครับโดนเซบีย่าตามตีเสมอช่วงทดเจ็บ สองสอง นะหลังเกมเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์บอกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีเลยครึ่งแรกเราโชว์ฟอร์มดีเล่นอย่างมีความเชื่อมั่นและขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากประตูที่ยอดเยี่ยมของซาบิเซอร์เรามีเกมอยู่ในมือแล้วเราควรยิงประตูที่สามหรือที่สี่ได้ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นคือความรับผิดชอบของเราล้วนๆทีมของเทนฮากได้ประตูจากการยิงเบิ้ลของมาเซลซาบิเซอร์นะครับขณะที่ฝั่งของเซบีย่าตีเสมอเพราะการทำเข้าประตูของตัวเองโดยทายเรอร์มาราเซียแล้วก็แฮร์รี่แม็กไวร์ครับ เอริกเทนฮากบอกต่อบอกว่าหลายจังหวะเราโชคร้ายเพราะการบาดเจ็บจนทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งเราต้องเปลี่ยนราเฟลวารานเพราะการบาดเจ็บแถมเราก็ต้องเปลี่ยนมาเซียลเพราะนั่นนี้เพิ่งเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกของเขาหลังจากหายเจ็บกลับมาเราต้องเปลี่ยนแอนโทนีแล้วก็บรูโน่ออกเพราะพวกเขาโดนใบเหลืองและมีคำเตือนจากผู้ตัดสินดังนั้นผมไม่มีทางเลือกแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็มาเสียสมาธิและการควบคุมในจังหวะของเกมโชคร้ายมากๆเราเจอเรื่องโชคร้ายอีกครั้งจากอาการบาดเจ็บของริซานโดมาร์ติเนสซึ่งทำให้เราเหลือสิบคนและเราก็ทำเข้าประตูตัวเองเป็นครั้งที่สองเราเสียประตูจากจังหวะยิงแฉลบทั้งสองลูกมันคือเรื่องโชคร้ายสำหรับเกมรับของเราแต่เราต้องรับมือให้ได้ช่วงท้ายเกมผมรู้ว่าความสามารถที่ทำได้ก็คือควรจะยิงให้ดีกว่านี้เราจำเป็นต้องมีความนิ่งขึ้นและควรใช้ประโยชน์จากจังหวะสวนกลับ เราต้องเรียนรู้วิธีปิดเกมแต่ทุกอย่างยังคงเปิดกว้างในการแข่งขันรอบนี้ เทนฮากครับถูกถามความชัดเจนเรื่องอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานและก็ริซันโดมาร์ติเนสเขาก็บอกว่า เราเห็นมาร์ติเนสเกิดอาการบาดเจ็บโดยไม่มีคู่แข่งเกี่ยวข้องดังนั้นสถานการณ์ของเขาดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และเราต้องรอดูความชัดเจนของวารานเหมือนกัน วารานบ่นเรื่องอาการบาดเจ็บมาตลอดหลายสัปดาห์หลังดังนั้นเราต้องรอดูว่าเขาจะเป็นยังไงเราเองกำลังแข่งขันในสามรายการดังนั้นต้องการผู้เล่นทุกคนและหากว่าวารานแล้วก็ริซันโดมาร์ติเนสไม่พร้อมคนอื่นก็ต้องย่อมลงเล่นได้สุดท้ายครับวันอาทิตย์นี้แมนยูจะกลับไปเล่นบอลลีกนะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์กับก่อนกลางสัปดาห์หน้าชี้ชะตาเข้ารอบที่บ้านของเซบีย่าครับโดยไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพราะโดนใบเหลืองครบโควต้านะครับต้องมาตามจริงว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อคืนนี้ก็เสมอกับเซบีย่าแบบสุดมันเลยนะสองประตูต่อสองครับทำอะไรกันไม่ได้ครับเจ้ากันไปเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม